ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์การจัดหาเครื่องบินรบที่หลากหลายตั้งแต่มุมมองการป้องกันชายแดนสมัยก่อนจนถึงยุคเทคโนโลยีล้ำสมัยในปัจจุบันโลกต่างจับตามองการเลือกจัดหาเพราะด้านสมรรถนะที่น่าสนใจราคาและการลงทุนที่คุ้มค่าและยังสื่อถึงทิศทางด้านความมั่นคงของไทยในภูมิภาคด้วย JS39 Gripen CD คล่องตัวราคาเข้าถึงได้สมรรถนะสูง เครื่องบินขับไล่ JS39 Gripen CD ถูกจัดซื้อช่วงปี 2551 2553 ด้วยงบประมาณประมาณ 2,800 ล้านบาทต่อลำ ซึ่งรวมถึงระบบเรดาร์อาวุธและการฝึกอบรมมาประจำการปี 2554 จุดเด่น คือความคล่องตัวใช้รันเวย์สั้น ทำความเร็วสูงสุดประมาณ 2,205 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพิสัยบินราว 3,200 กิโลเมตร นับว่าคุ้มค่าและปัจจุบันยังเป็นตัวเลือกระดับแนวหน้าทั้งจากทอ.และนักวิเคราะห์ S16AB และ S16ML ตำนานคุ้มค่าทรงอิทธิพล S16AB เป็นรุ่นที่กองทัพใช้งานมาตั้งแต่ปี 2531 ประมาณ 600-700 ล้านบาทต่อเครื่องตอนนั้น ทำความเร็วได้ราว 2,120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพิสัยบิน 4,200 กิโลเมตร บรรทุกอาวุธหลากหลาย และสามารถอัปเกรดต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ในขณะที่ S16MU MA Life Upgrade เป็นโปรแกรมอัปเกรด F16A B ประมาณ 18 ลำค่าเฉลี่ยประมาณ 1,300 ล้านบาทต่อลำเพิ่มประสิทธิภาพระบบควบคุมการบินอาวุธเรียลไทม์รองรับมาตรฐานใหม่ทำให้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้อย่างมั่นใจ F5E F Tiger 2 มือเก่าแต่ยังไหว F5E F Tiger 2 ประจำการมายาวนานถึงกว่า 47 ปีมีราคาในอดีตราว 300 400 ล้านบาทต่อลำ และในปี 2563 ได้รับการปรับปรุงและยืดอายุการใช้งานอีกประมาณ 15 ปีใช้งบประมาณราว 500 ล้านบาทต่อลำทำความเร็วสูงสุด 1,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพิสัยบินประมาณ 2,530 กิโลเมตร เป็นรุ่นโบราณแต่ดูแลง่ายและฮาร์ดแวร์ทนทาน Gripen EF รุ่นใหม่ฟอร์มล้ำ JS39 Gripen EF เป็นรุ่นใหม่ที่พัฒนาจาก CD ด้วยระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ล้ำสมัยเครื่องยนต์ทรงพลังบรรทุกอาวุธมากขึ้นทำความเร็วสูงสุดถึง 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพิสัยบินราว 1,500 กิโลเมตรทอ.มีแผนจัดซื้อ 12 ลำภายใน 10 ปี โดยเฟสแรกคือ 4 ลำในปี 2568 2569 ใช้งบประมาณประมาณ 19,500 ล้านบาท T50 FA50 ตัวเลือก เบาแต่คุ้ม เครื่องบินฝึกรบ T-50 Golden Eagle และรุ่นโจมตี FA-50 พัฒนาจากไก่ร่วมกับ Lockheed Martin FA-50 Block 20 เสนอราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งของ A16 หรือ Gripen ราว 45-50 ล้านดอลลาร์ หากเทียบด้านสมรรถนะ Avionics เรดาร์ระบบอาวุธบางอย่างคล้ายคลึงรุ่นใหญ่แถมค่าบำรุงรักษาต่ำกว่า แต่ติดที่จำนวนอาวุธและเรดาร์จะรองรับสเปคเต็มได้ยังไม่เท่า F-35 เครื่องบินระดับ 5 ที่ไทยใฝ่ฝัน เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 จาก Lockheed Martin โดยเฉพาะ F-35A เป็นหนึ่งในรุ่นฝันของกองทัพอากาศไทย มาพร้อมระบบล่องหน Stealth เซ็นเซอร์รอบทิศ ระบบศูนย์เล็งยิง Head Mounted Display และเครือข่ายด้าชั้นสูง ราคาล็อตใหม่ลดจากเดิม 142 ล้านดอลลาร์ เหลือประมาณ 82 ล้านดอลลาร์ ต่อเครื่องบางการประเมินชี้ว่าน่าจะได้ที่ประมาณ 70 ล้านดอลลาร์ จากการเจรจาระบบอาวุธ รองรับตั้งแต่ M120 JDAM JASSM M9X และอื่น ๆ ไทยได้รับอนุมัติ LOA Letter of Offer Acceptance และเดินหน้าโครงการเพิ่มเติมไปในปีงบประมาณ 2566-2567 พร้อมวางแผนจัดหา 12 ลำภายในปี 2577 หากไม่รีบก็อาจต้องรอคิวถึงปี 2577 จุดประสงค์คือเพื่อทดแทนอากาศยานที่อายุใช้งานและหาซื้ออะไหล่ไม่ได้แล้วเช่น F-16 และ F-5 สรุปเทียบสมรรถนะเงินและศักยภาพอนาคต ไกรเพน CD สมดุลคล่องตัวราคาถูกกว่ายุโรป F-16 ABMW ตัวเล